จะเป็นยังไงครับ ถ้าได้ไปดำน้ำดูฉลามในกรงมีกิจกรรมหนึ่งครับ บนโลกที่เราจะได้ไปสัมผัสกับฉลามแบบใกล้ชิด Shark Cave Diving ถือกำเนิดที่ประเทศแอฟริกาใต้ครับ เป็นที่แรกของโลก โดยกิจกรรมนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตดำน้ำ หลังจากที่เราเข้าไปอยู่ในกรงครับ เจ้าหน้าที่จะทำการปิดฝา เราจะอยู่ในกรงสูงประมาณ สอง เมตรครับ มีแท่นเหล็กให้เกาะด้านในและด้านล่าง น้ำจะเย็นจัดมีแต่ชุดดำน้ำให้ทุกคน ที่แอฟริกาใต้ครับ ส่วนใหญ่จะใช้ระบบหายใจผ่านท่ออากาศ ทีมงานครับจะเริ่มทำการล่อฉลามเข้ามา โดยการใช้ปลาทะเลหรือน้ำปลาขาวลงในน้ำระดับน้ำที่อยู่ในกรงจริงครับ ประมาณ สองถึงห้า เมตรครับกรงจะถูกผูกติดอยู่ข้างเรือ มีเชือกหรือโซ่ผูกไว้แน่นครับเผื่อคลื่นแรง ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นอะไรที่น่ากลัว แต่ก็มีเสน่ห์มากครับ และถ้าเป็นคุณคุณจะกล้าลงไปไหมครับ ปัจจุบันครับมีกิจกรรมนี้ถึง ห้า ประเทศบนโลก และฉลามจะเป็นฉลามขาวครับ